อืม เป็นผีองกอยไงโดนจริง
ตามผมหน่อยตามผมหน่อย
นะ
ตามผมหน่อยฮะ
อ้าวไอ้ผมรอเลยกำลังไปครับ
ผมหน่อยครับ
อยู่ที่สูงก็ได้ยิงท้ายอะ
นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วบนสะพานบนสะพานบนสะพานตาม
ไปกำลัง ไป
ผมตามผม
ไอ้มาไอ้มา ไอ้อาร์ม
ใช้ Phase Chamber แล้ว ลองหนีชะตากรรมให้ได้
เปิดเลย
ไปเก็บ airdrop อ้าวเปิดเฉย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมันโดนเยอะนะโดนเยอะนะ
จะเข้าไปใกล้ๆว่าจะเข้าไปใกล้ๆ
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งมาโดน Flash Chamber
เห็นแล้วพี่เห็น
โอ้ยดอกหมดหมดกอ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 มันหมดตัวหลังอะ
กำลังถูกโจมตี
อุ้ย น็อก
ฮะไข่น็อก
พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วนินจานินจา
ไข่ละ
จะ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่
นินจาจะตายนินจาจะตาย ผมหน่อยชุบผมหน่อยผม
เปลี่ยนแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เห็นมาแล้วมันวิ่งมาแล้วสวยสวยสวย
หาย
ยิงยิงมันให้ตาย
หายไป
มันให้ตายยิงมันให้ตาย ชุบตัวเองมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง มันชุบตัวเอง นี่ไงมันชุบตัวเอง
เฮียโทษโทษโทษ
เอ้า
ไม่ได้ควักปืนไหวเฮียต่อยเลย
อายล้ม
พี่ล้มพี่ล้มไปช่วยไอ้ก่อนช่วยไอ้ก่อนช่วยไอ้ก่อน ไอ้ก่อน
ไม่ต้องช่วยพี่ไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วย
แรงรักแรงแค้น ไอ้ล้าเหรอตัวท้าย
มาตี มาตี
พลังแห่งความแค้นว่ะปืน ท้าย โคตรเดือด
บังอาจนัก โอ้ อายฆ่าไป10 ตัวเลยเหรอ โอ้โหโหดเกิน
ไอ้โหดนะ
นี่ the แบกของทีมเลยนะ the แบกเนี่ย
ไอ้สุดยอด
โอ้โห
ที่ฆ่าไปสองตัว
ไม่ได้